พี่น้องที่ติดตามรายการที่รักทั้งหลายครับ การให้อภัย กับคนที่ด่าเราเนี่ย พี่น้องเคยยอมคนไหมล่ะ พี่น้องหลายคนฟังรายการนี้บอกเออ เอาอะไรมาพูด เขาด่ามานี่ ให้อภัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนแรกนะครับ และบรรดานบีทั้งหมดที่มาก่อนหน้านบีมุฮัมมัดเนี่ยพวกนี้ให้อภัยกับคนทุกคนที่ทำร้ายร่างกายท่านนะนบีอิบราฮิมถูกโยนใส่ไฟเพราะทำงานศาสนาครับพี่น้องนบีนัวห์ เคย ถูกตีสลบ ฟื้นขึ้นมาให้อภัยกับคนที่ตีท่านพี่น้อง และนบีมุฮัมมัดนี่นะครับไปเผยแผ่อิสลามที่เมืองตออิฟถูกสามรายการ ถูกไล่ ถูกด่า แล้วก็ถูกขว้างด้วยหิน ท่านให้อภัยพี่น้องนี่ไงบุคคลตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นการให้อภัยกับคนเนี่ย เป็นเรื่องดีนะพี่น้อง แต่ใจต้องนึก ฉันเดินตามนบีมุฮัมมัด เพราะนบีเป็นบุคคลที่ให้อภัยกับคนทุกคน ให้อภัยเสร็จแล้วกลับไปเยี่ยมอีก มีผู้หญิงยิวคนหนึ่งพี่น้องนบีเดินผ่าน เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย ผู้หญิงคนนี้น่ะไม่ชอบนบีเลยพี่น้องครับ เพราะว่ามาสอน ให้คนเนี่ยนับถือพระเจ้าองค์เดียว ในขณะที่ คนอาหรับวันนั้นนี่นะนับถือพระเจ้านะตั้งสามร้อยหกสิบองค์ แล้วก็นบีมาสอนให้ ให้เหลือองค์เดียวใครมันยอมเลยพี่น้อง แล้วก็คนที่มากราบไหว้รูปเจเวตเนี่ยรูปเจเวตอยู่ที่มันอยู่ในกาบะอีกนะพี่น้องเห็นไหม อยู่ในกาบะอีกพี่น้องอัลลอฮ์ให้สำเร็จหมดเลยนะพี่น้อง แล้วก็สามร้อยหกสิบรูปนี่พี่น้องครับ รูปละตำบล ตำบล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 คนทั้งอาหรับพี่น้องครับมากันทุกวันเลย ตำบลนี้มาวันจันทร์ตำบลนี้มาวันอังคาร ตำบลนี้มาวันพุธตำบลนี้มาวันพฤหัสตำบลนี้มาอัลลอฮ์เจ็ดแปดตำบลมาพร้อมกัน คนมา มาก็มาซื้อมาขายทำให้กิจการธุรกิจในมักกะเจริญงอกงามแล้วนบีมาสั่งว่าให้เหลือพระเจ้าองค์เดียวพวกนี้มันก็นึก แล้วใครมันจะมาซื้อของวะ ฉันจะเอาสินค้ามาจากไหนในเมื่อคนไม่มาเขาก็นึกไปน้องครับ มันมุฮัมมัดอยู่ไม่ได้ต้องไล่ พี่น้องครับนบีนี่นะ ตอนที่ยังไม่ได้เป็นนบีเนี่ยเข้าบันใครก็ได้หมดเลยพี่น้อง เพราะทุกคนรักนบีหมดได้ชื่อว่าอัลอามีนพอนบีประกาศอิสลามปั๊บ เข้าบ้านฉันไม่ได้ เอ็งคณะไหนเนี่ย เอาอะไรมาสอนเนี่ย ให้ตัดนู่นตัดนู่นตัดนู่นเหลืออัลลอฮ์องเดียวมันจะไปรอดได้ยังไงมูฮัมหมัดเอ้ย เห็นไหมพี่น้องครับ กุรอานก็เลยประทานลงมานะครับ อัลลอฮ์บอกมุฮัมมัดเอ๋ยกุลลาอัสอัลุกุมอะลัยฮิอัจรอน จงประกาศกับญาติพี่น้อง ของท่านชาวมักกะเนี่ยฉันมาสอน ให้รู้จักอัลลอฮ์นะไม่ได้หวังรางวัลจากพวกท่านเลยนะ อิลลัลมาวัดดะตะ นอกจากสอนให้พวกท่านมีความรักใคร่กัน อัลลอฮ์พี่น้องครับภาษานี้ภาษาเดียวทำให้อาหรับตื่นนะโอ้ที่มุฮัมมัดมาสอนเนี่ยสรุปแล้วว่าให้พี่น้องกันมารักใคร่กันอย่าทะเลาะกันอย่าด่ากันอย่าอิจฉาริษยากันนบีเคยเข้าบ้านใครก็ได้พอนบีประกาศตัวว่า เป็นนบีป้าบเข้าบ้านฉันไม่ได้แล้ว <laughs> เหมือนกับผมนะครับครับไปบ้านนี้ไม่ได้มุสฟาคณะใหม่ เข้าบ้านฉันไม่ได้ พี่น้องหลายคนนะครับที่อยู่ตามหมู่บ้านนี่พี่น้องครับ พอรู้ข่าวว่าไปเรียนซุนนะห์เท่านั้นแหละพี่น้องพี่น้องเอาแล้ว เองจะเอาวะฮาบีมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือเองคณะไหนพี่น้องทำไมเนี่ยเรียนซุนนะห์เรียนกุรอานเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรพี่น้องครับ เพราะโต๊ะครูกระเป๋าหูเอาไว้ เพราะโต๊ะครูกระเป๋าหูเอาไว้เองอย่าเรียนซุนนะห์นะ ถ้าเรียนซุนนะห์แล้วมันซุนนะห์มันห้ามเนี่ย ห้ามทำบุญเจ็ดวันห้ามทำบุญสามวันห้ามทำบุญ จะได้สี่สิบวันร้อยวันพี่น้องไอ้ทำบุญสี่สิบวันเจ็ดวันร้อยวันที่ของพุทธ ของฮินดู ผมอยู่อินเดียมาผมรู้สิพี่น้องครับว่าใครเขาทำกัน ฮินดูทำและพุทธไปเรียนแบบฮินดูมาเอามาใช้ในเมืองไทยนี่ ไม่ใช่ของนบีนบีไม่เคยสั่งให้ทำบุญสามวันคนตายที่บ้านนี่ก็ต้องทำบุญสามวันไม่เคยนบีไม่เคยสั่งทำเลย อัลลอฮ์พี่น้องครับ ภรรยานบีหญิงคอริยาตายนบีทำบุญเปล่า ถ้าเป็นศาสนาอัลลอฮ์ต้องสั่งนบีก่อนอ้าวมุฮัมมัดทำบุญสามวันนะ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็เรียกกะเตะนะพี่น้องไม่มีในอิสลามนบีไม่เคยทำฉะนั้นอะไรที่นบีไม่ทำนั่นคือศาสนาพี่น้อง พี่น้องครับ ยึดนบีเนี่ย ทำให้หัวใจสงบ ยึดสุนนะนบีทำให้หัวใจสบายพี่น้อง แล้วก็ดะกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะ เนี่ยอัลลอฮ์ยืนยันรับรองบอกว่า ใครที่ยึดนบีเป็นแบบอย่าง และอัลลอฮ์เรียกแบบอย่างว่าอุสวะฮัสนะแบบอย่างที่ดีที่สุดนะพี่น้อง คนนั้นจะได้พบกับความผาสุกอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับรอซูลในวันกิยามะห์แบบสง่างาม วันนี้ผมพาท่านพี่น้องนะครับไปพบกับหะดีษบทหนึ่ง นะครับ ท่านนบีสอนอย่างนี้นะครับ ลายาซาลุญะฮันนัมตะกูล ฮัลมินมาซีด อัลลอฮ์ถามนรกบอกว่าเป็นยังไงคนเต็มยัง อัลลอฮ์ถามนรกบอกว่านรกเอ้ย ฮัล ยาวมานะกูลูลิญะฮันนัม วันซึ่งอัลลอฮ์จะ ถามนรกบอกว่าฮาลิมตะละติ นรกน่ะเต็มยัง แสดงว่าคนเข้ากันเยอะมากครับพี่น้อง นรกถามต่อบอกว่า ฮัลมิมมาซีดมีเพิ่มอีกไหมสุเราะห์กอฟอายะห์ที่สามสิบครับ ฮัลมินมาซีดมีเพิ่มอีกไหมรับได้อีก เพราะมหาสมุทรทั้งหมดเป็นนรกหมดเลยครับพี่น้องลงได้อีกครับ นี่เป็นกุรอานนะครับพี่น้อง พี่น้องครับฉะนั้นนรกนี่มีจริงไหมมีจริงนะครับ เอาหะดีษนบีสอนต่อไปอีกนะครับ อันอิบนุมัสอูด อับดุลลาห์อิบนุมัสอูดกอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุตาบิญะฮันนัม ยาวมะอิซิลละฮาซะบอูนะอัลฟะซิมาม กุลลู กุลลิซิมามินซะบอูนะอัลฟะมะละกินยะจุรูนะฮารอวาฮุมุสลิม ในวันกิยามะห์นะครับพี่น้องอัลลอฮ์จะให้ มลาอิกะฮ์เนี่ยลากนรกมา แล้วก็มีเชือกนี่ประมาณ เจ็ดพัน เชือก เจ็ดหมื่น seventy thousand เจ็ดหมื่น เชือกพี่น้องลากนรกมา แล้วก็ แต่ละเชือกนั้นนะมีมลาอิกะฮ์ประมาณ เจ็ดหมื่น มลาอิกะฮ์ลากนรกมา อย่ายุรูนะฮะลากนรกมาให้คนกาเฟรได้เห็น ให้คนมุชริกยะฮูดีนัสรอนีคนที่ตกมุตตัดไปแล้วคนที่มีอิสลาม คนที่มีภรรยาเนี่ย ภรรยาที่เป็นมุสลิมเนี่ยไปแต่งงานกับคนพุทธพี่น้อง พอสามีตายเมียไปเป็นพุทธ ทิ้งอิสลามไปเนี่ยคนประเภทนี้นะครับแสดงว่าสามีไม่ได้สอน มีไหมโอ้โหเยอะมากครับพี่น้องเพราะฉะนั้น คนที่ตกมุรตัด ยะฮูดีนัสรอนีมุชมุชริกีนมุนาฟิกีน อยู่ในนรกของอัลลอฮ์ทั้งหมดแล้วมีชื่อตั้งแปดเก้าชื่อเจ็ดแปดชื่อทำไมต้องมีชื่อเยอะนี่ไง อัลลอฮ์ได้บรรจุคนเหล่านี้ไว้ในนรกยะฮันนัมที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พวกเราออกห่างจากไฟนรกทุกคนนะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟาอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air